สวัสดีจ้า ลองกินข้าวหน้ากล้องว่าจิกล้ากินไหม เผื่ออยากจะมีทำ YouTube ก็เขาเด้งอะไรอย่างงี้นะเนาะก็เลยลองดู วันนี้กินข้าวกะละปลา ปลาเนื้อขาวเจ้าก็ปลาอะไรปลาทะเลนี่แหละ มะนาวก็ยังมีมะนาวหมดบ้าน ใส่มะขามโลด อร่อยคือกัน ผักก็ เก็บมาจากในสวน ปลูกเอง ถามว่าปลูกเลยฝรั่งปลูก ฉันปลูกเป็นแต่ดอกไม้ฉันไม่ปลูกฉันปลูกผักชีเป็นอย่างเดียวแล้วมั้งผักอะไรก็ไม่ขึ้นผักบุ้งก็ไม่ขึ้น กวางตุ้งก็ไม่ขึ้น ก็ปลูกได้แต่ดอกไม้เนาะ ฉันจะลองกินเลยฉันแม่ก็กินลำบากนิดนึงมันติดเล็กมันเคี่ยวไม่ได้มันเคี่ยวได้ครั้งเดียว ก็เลยกินแบบ เคี่ยวครั้งเดียวนะ ก็เหมือนพี่บ้าเนาะกินแล้วก็พูดหน้ากล้องคนเดียว นี่ทำได้เขาไหมเนี่ยลองดูว่างั้นเถอะ ภาษาโคราชก็ พยายามกู้ก็เมื่อคืนไม่ได้พูดนานไม่ค่อยได้พูดกับใคร เอาแค่นี้กันเนาะเผื่อจะมีจัก อี พี หนึ่ง